ครับสวัสดีครับวันนี้ Care D+ Team ของโรงพยาบาลบางปะอินและสาธารณสุขอำเภอบางปะอินร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือเทศบาลตำบลเชียงรากน้อย และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะครับรวมถึงทางท้องที่ก็คือทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับได้มาร่วมกันออกดูแลประชาชน นะครับในโครงการที่ เราออกมาดำเนินการในการทำประเมินการความพิการและก็เพื่อจะดำเนินการออกบัตรผู้พิการให้กับประชาชนถึงบ้านนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับมาบริการทำ Health ID นะครับให้กับประชาชนในพื้นที่ ถึงบ้านเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุริยาธรรมนานะคะ เป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากน้อยนะคะ เท่าที่วันนี้ได้มาสัมผัส Care D+ Plus ของทางสสจนะคะสสอแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะอินนะคะรวมทั้งรพสตนะคะ นับว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะตั้งแต่ดิฉันเห็นมานะคะ โครงการนี้เนี่ยสามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ที่ เป็นผู้พิการที่เข้าตามหลักเกณฑ์ของทางสสจนะคะค่ะ ยังไงต้องขอขอบพระคุณ หน่วยงานที่ได้กล่าวมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ผู้พิการเหล่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
แคร์ดีพลัส ญาติเฉพาะกิจ มิตรภาพถาวร ทีมเชื่อมประสานใจ เฮ้